สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ มีรายงานจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ได้มีมติรับทราบผลการพิจารณาเรื่องญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการจัดตั้งเมืองหลวงแห่งที่ 2 ของประเทศไทยหรือการสร้างแนวป้องกันกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ประสบปัญหากำลังจะจมบาดาลตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ สำหรับการดำเนินการดังกล่าวที่ผ่านมาครม.มีมติเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักรับญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการจัดตั้งเมืองหลวงแห่งที่ 2 ของประเทศไทยหรือการสร้างแนวป้องกันกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ประสบปัญหากำลังจะจมบาดาล พร้อมทั้งรับข้อสังเกตและข้อเสนอแนะไปพิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางและความเหมาะสมของข้อสังเกตและข้อเสนอแนะดังกล่าวและสรุปผลการพิจารณาหรือผลการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวในภาพรวมแล้วส่งให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอต่อครม.รับทราบ ล่าสุดกระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วและสรุปผลการพิจารณาข้อสังเกตและข้อเสนอแนะแยกเป็นประเด็นต่างๆในส่วนของแผนการจัดการน้ำที่ดีกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการจัดหาพื้นที่รองรับน้ำและกักเก็บน้ำเพิ่มเติมสำหรับแผนการจัดการน้ำในระยะกลางแล้วและได้ดำเนินการก่อสร้างระบบระบายน้ำซึ่งเป็นอุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่ปัจจุบันมีอุโมงค์ระบายน้ำขนาดใหญ่แล้ว จำนวน 4 แห่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างอีก 4 แห่งและมีแผนสร้างคันกั้นน้ำด้านตะวันออกและตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อการจัดการน้ำในระยะยาว ในส่วนของโครงสร้างการป้องกันชายฝั่งกรุงเทพมหานครได้จัดทำโครงสร้างแบบแข็งเขื่อนกันคลื่นกำแพงกันคลื่นและแบบอ่อนเนินทรายป่าชายเลน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครจังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดสมุทรสาครและกระทรวงคมนาคมได้ร่วมมือกับรัฐบาลออสเตรเลียทางด้านวิชาการด้านโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมป้องกันปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะระบบระบายน้ำการย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพมหานครไปนครราชสีมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาแล้วเห็นว่าการย้ายเมืองหลวงต้องมีการทำประชามติและประเมินผลกระทบซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ส่งผลกระทบต่อการดำเนินกิจการของผู้ประกอบการและการจ้างงาน และกระทบต่อวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมประเพณีของประชาชน ดังนั้นการสร้างแนวป้องกันกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหรือดำเนินการเพิ่มเมืองศูนย์กลางระดับภาคและศูนย์กลางรองรับระดับภาคเพื่อสร้างสมดุลให้แก่ระบบเมืองของประเทศน่าจะเป็นแนวทางที่เหมาะสมกว่า ความเหมาะสมของจังหวัดนครราชสีมาที่จะเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ของประเทศไทย ปัจจุบันกรมโยธาธิการและผังเมืองและกระทรวงคมนาคมดำเนินการศึกษาและก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานแล้ว เช่น โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง โครงการพัฒนารถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาค และโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ควรมีการศึกษาด้านทรัพยากรน้ำในทุกมิติให้เกิดความมั่นคงและความสมดุลกับความต้องการน้ำในอนาคต และศึกษาแนวทางการย้ายเมืองหลวงของประเทศอื่น เป็นแนวทางและเทียบเคียง การศึกษาในเรื่องน้ำทะเลที่สูงขึ้นอันเกิดจากภาวะโลกร้อน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการศึกษา เพื่อวางแผนแก้ไขปัญหาระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น เช่น การจัดทำ Sea Barrier ได้แก่ การพัฒนาเขื่อน ประตูกั้นปากแม่น้ำ ประตูระบายน้ำ คันกั้นน้ำทะเล รวมทั้งการขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการศึกษาแนวทางป้องกันการรุกตัวของน้ำเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยา และการศึกษาการคาดการณ์อนาคต ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นในแต่ละช่วงปี เพื่อวางแผนแก้ไขปัญหาให้เกิดความครอบคลุม และควรศึกษาพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและปัญหาอย่างต่อเนื่อง การศึกษาผลกระทบจากภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้น กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเห็นว่าควรมีการจัดทำฉากทัศน์เปรียบเทียบสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆ พร้อมกำหนดแนวทางเลือกและผลได้ผลเสียเปรียบเทียบ และควรศึกษาผลกระทบจากภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นให้รอบคอบเพื่อกำหนดแผนป้องกัน แก้ไขและการจัดการแบบปรับตัว เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การสนับสนุนการวิจัยพัฒนาในการออกแบบอาคารและโครงสร้างพื้นฐานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เห็นว่าควรมีการศึกษาออกแบบอาคารใหม่ และการปรับปรุงอาคารที่มีอยู่เดิม แบ่งตามประเภทอาคารที่ใช้งาน รวมถึงขนาดและความสูงของอาคาร ควรมีการปรับปรุง Rules Curve ของแต่ละอาคาร บังคับน้ำและอ่างเก็บน้ำให้สอดคล้องกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งควรเตรียมการด้านกฎหมายและการสร้างความตระหนักให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนและประชาชนควบคู่กันไป และควรมีการปรับกฎหมายสิ่งก่อสร้างให้สอดรับกับการปรับโครงสร้างอาคารสถานที่ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ประชุมครม.ได้มีมติรับทราบผลการพิจารณาเรื่องญัตติ ขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการจัดตั้งเมืองหลวงแห่งที่2ของประเทศไทย หรือการสร้างแนวป้องกันกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่ประสบปัญหากำลังจะจมบาดาลเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนจากนี้จะแจ้งให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทราบตามขั้นตอนต่อไป